ถ้ายำหลักๆคือก็ยำไก่แซ่บถ้าตำก็ประมาณหลักๆคือปลาร้าค่ะก็เป็นปูปลาร้ากุ้งสดปลาร้าทางร้านจะเป็นปลาร้าสุก จะไม่คาวจะไม่มีตัวอะไรอย่างนี้เลยก็คนส่วนมากไม่เคยกินเราให้ลองเขา ก็ติดใจเขาก็สั่งอันนี้
วันนี้นะคะเราพาทุกคนมากินยำกันค่ะ ซึ่งเราเชื่อว่าร้านนี้หลายคนรู้จักกันแล้วแหละเนาะเพราะว่าร้านเขาก็มีเปิดที่เนี่ยเปิดเป็นสาขาที่2แล้วก็คือมีชื่อร้านว่านาบีลาซุปเปอร์ยำค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปที่ร้านกันเลยค่ะนู่นร้านเขาอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น เมนูเยอะอยู่นะ ได้มาแล้วค่ะ เมนูยำนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นตามที่กะเขาแนะนำเลยนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเมนูตำปูปลาร้าใส่ หอยดองแล้วก็ใส่กุ้งสดด้วย signature ของทางร้านเลยก็คือเมนูยำไก่แซ่บนี่ค่ะ อันนี้ไม่เผ็ด รสชาติกำลังดี ไม่เผ็ดจนเกินไป ถ้าคนกินอะไรอ่อนๆอ่ะ ไม่เผ็ดจ๋าไม่เปรี้ยวจ๋า ไม่เค็มจ๋าเนี่ย เราว่าน่าจะชอบนะ ถ้าเป็นยำไก่แซ่บอ่ะ อันนี้เป็นตำกระท้อน ที่ตำกระท้อนเนี่ยนะคะ จะหากินได้เฉพาะตามฤดูกาลเท่านั้น เพราะว่าไม่ได้มีตลอด ก็บอกว่ากระท้อนเนี่ย เมนูกระท้อนเนี่ยขายดีเกือบทุกวัน บางวันเหลือแค่ลูก2ลูกแค่นั้นเองนะคะ กระท้อนไม่ฝาดเลย รสชาติออกติดเปรี้ยวนิดนึง แต่ด้วยความที่เปรี้ยวของกระท้อนอ่ะ มันบวกกับน้ำปลาร้า น้ำตำ มันออกเค็มๆหน่อยอ่ะ มันทำให้รสชาติมันไปด้วยกันได้ ส่วนตัวเราชอบนะ
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนวิฑูรอุทิศ 6 ตลาดเก่า เวลาเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ปิดอาทิตย์ที่ 3 ของเดือน ต้องปิดเดือนละครั้ง ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ จะประกาศล่วงหน้า เพจร้านนาบีลาซุปเปอร์ยำ